คลิปนี้บ่าวเมืองกาญจะพาท่านผู้ชมไปดูความคืบหน้า งาน เสาโยงสะพานในลำน้ำโขงนะครับท่านผู้ชม ว่าไปถึงไหนยังไงนะครับโอ้ก้าวหน้าไปมากพอสมควรนะครับนี่เลยครับท่านผู้ชมเสาโยงได้เส้นที่สองแล้วครับพี่น้องครับ เสาโยงแล้วก็ ตัวสะพานก็จะมาชนกับตัวบนพื้นดินแล้วครับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ เสาโยงสะพานในลำน้ำโขงครับท่านผู้ชม แต่สองเส้นแล้วนะครับ ทั้งหมดก็จะมีหกเส้นนะครับข้างละหกเส้นหกเส้นนะครับเสาต้นหนึ่งก็จะมีสิบสองเส้นนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ได้ไปเรื่อยๆครับ บ่าวเบืองการคำนวณเอาไว้น่าจะประมาณสัก สิ้นเดือนนี้จะได้อีกสักสองเส้นเมื่อไหร่นะครับเป็นสี่เส้นเลยนะครับคอยดูจะเป็นยังไงนะครับ เขาก็กำลัง หล่อตัวสะพานกันอยู่นะครับท่านผู้ชม กำลังหล่อมาทีละบล็อกละบล็อกบล็อกหนึ่งก็สองเมตรนะครับ เกือบจะชนกันแล้วนะครับปีใหม่น่าจะโอเคหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ปีใหม่เลยเอาคงเอายาวๆเลยไม่เกินปีใหม่น่าจะเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับสะพานนะครับ ฝั่งประเทศลาวก็ได้สองเส้นนะครับแต่ว่าอยู่ตรงกลาง <laughs> น่าเส้นเดียวครับท่านผู้ชมเขากำลังจะยกขึ้นอยู่น่าจะประมาณวันสองวันก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวค่อยดูพร้อมๆกันอีกเที่ยวหนึ่งนะครับสี่ต้น ต้นละสอง สองเส้นนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับบ่าวเมืองการถ้ามีความคืบหน้าก็ นำมาเสนอมารายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ สองเส้นแล้วนะครับท่านผู้ชมเสาโยงหรืออะไรก็เรียกว่าเชือกโยงเนี่ยนะ ลวดโยงนั่นนะครับ ลวดโยงสะพาน เสาขึงก็ก็ได้เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นเสาขึงหรือเสาโยงก็ตัวเดียวกันนะครับจะเรียกยังไงก็เอาแล้วแต่จำตามใจชอบก็แล้วกัน แต่ว่ามันก็เรียกได้ทั้งสองอย่างเสาขึงเสาโยงนะครับ โยงได้สองเส้นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ไม่มีที่จะดูอย่างอื่นแล้วนะครับสำหรับตัวสะพานนะครับข้างบนก็โอเคหมดแล้วครับท่านผู้ชม ตัวบนพื้นดินก็โอเคหมดแล้วนะครับ ฝั่งไทยฝั่งประเทศลาวนะครับโอเคแล้ว นี่เลยนะครับท่านผู้ชม บนพื้นดินก็อย่างเงี้ยนะครับ สายมันเออร์กันหล่น เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จับตัวสะพานนะโอเคหมดแล้วนะครับก็เหลืออยู่ในลำน้ำโขงนะครับ ตีไว้ให้ยาวๆเลยไม่เกินปีใหม่ก็น่าจะโอเคละลำน้ำโขงชนกันโป้งเลยนะครับ แต่ก็คงไม่เกินเดือนหน้านะครับชนแน่ๆเดือนพฤศจิกานะครับน่าจะชนเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะครับแต่ก็บอกเหมือนกันก็เผื่อไว้ยาวๆหน่อยนะครับไม่เกิน ปีใหม่ก็โอเค ฉลองกันเลยนะครับ <laughs> ชนกันทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยโอ้ ปีใหม่ชัวร์ปึงเลยครับท่านผู้ชม สองเส้นแล้วครับพี่น้องครับ ดูฝั่งประเทศไทยนะครับดูฝั่งประเทศไทยทีนี้ก็มาดูฝั่งประเทศลาวนะครับ อันนี้มัน ถ่ายอีกมุมหนึ่งก็จะมืดหน่อยนู้นฝั่งประเทศลาวก็สองเส้นนะครับต้นอยู่กับบนพื้นดินนะครับ แต่ตรงกลางนั้นลำโขงนะถ้าก็รับเพิ่งได้สองเส้นอย่างที่บ่าวบึงกาฬพูดให้ฟังนั่นแหละนะครับอันนี้ฝั่งประเทศไทยนะครับ ฝั่งประเทศลาวนู้นในกายนู้นครับก็ได้สองเส้นเหมือนกันพี่น้อง อีกมุมหนึ่งจะมืดนะครับถ่ายทางด้านทิศตะวันตกของตัวสะพานไม่ค่อยสว่างเหมือนกัน อีกมุมหนึ่งมุมหนึ่งโอ้สว่างจ้าสวยงามมากๆเลย มุมทางด้านทิศตะวันตกนี่จะมืดนะครับมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่ะมาดูฝั่งทางที่มองเห็นชัดเลยนี่เลยครับ ก็คงไม่เบื่อกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับก็รายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเผื่อใครอยากจะดูอยากจะชมก็ชมไปถ้าไม่ ถ้าเบื่อก็ ก็เรื่องแล้วก็เรื่องของใครของมันนะครับ บา <laughs> งคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับแต่บ่าวบึงกาฬก็พอเห็นความคืบหน้าของตัวสะพาน ก็อยากจะนำมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันไม่ได้นะครับ ก็เหลืออีกสี่นะครับตรงนี้นะครับเหลืออีกสี่ต้นก็โอเค ต้นสี่อ่าสี่สี่ สี่เสาโยงสายโยงนะครับ ก็โอเคละได้สี่ได้สองเส้นแล้วนะครับข้างละสองอีกสี่สายโยงโอเค ริมฝั่งโขงประเทศไทยนะครับ ทีนี้ก็ฝน สั่งฟ้าปลาสั่งหนองทีนี้แล้วก็ทีนี้ก็สนุกทำกันแล้วมันมี คำว่าฝนแล้วนะครับท่านผู้ชมมีแต่ลมหนาวมาโชยนะครับน้ำโขงก็ลดบ้างแล้วนะครับ ทีนี้ก็สนุกกันนะครับทำกันแล้วนะครับงาน ทั้งบนพื้นดินก็กำลังหล่อ คอสลอมาจากไหนอ่ะจาก วัดบ้านนนยมนะครับเขากำลังจะลงคอสลอแล้วนะครับมันเหลืออีกสองเลนนะครับ สองเลนบางทีก็ไม่ถึงสองเลนนะครับ อย่างใต้สะพานเหลืออีกเลนเดียวก็จบแล้วเพราะว่าฝั่งทางด้านทิศ เหนือของ ตัวสะพานก็ โอเคแล้วได้สี่ช่องจราได้สองช่องจราจรแล้วเหลืออีก ฝั่งทางด้านทิศตะวันทิศใต้นะครับสำหรับ ถนนคอสลอสองหนึ่งสองใต้สะพานนะครับ ก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้วสำหรับถนนนะครับ น่าจะเสร็จพร้อมๆกับตัวสะพานนะครับปีใหม่ก็โอเคน่าจะโอเคหมดนะครับท่านผู้ชมครับ นี้เปิดใช้เมื่อไหร่ก็น่าจะสงกรานต์นะครับเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะ เปิดใช้เลยต้องรอให้ อะไรต่อมีอะไรเข้าที่เข้าทางหินปูนทรายแข็งก่อนนะครับ น่าจะสงกรานต์เปิดใช้ได้เลยสำหรับถนน สะพานไทยลาวคอ ถนน สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไสนะครับ ตั้งไว้เลยนะครับเมษา โอเคเลยนะครับ เปิดใช้เลย ใครอยากจะข้ามไปฝั่งประเทศลาวก็เตรียมไว้เลยครับเมษาสงกรานต์ฉลองสงกรานต์กันนะครับ ได้สี่เส้นได้สองเส้นแล้วนะครับสำหรับเสาโยงนะครับ ได้สองเส้นสองเสาหรือสองเสา ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับเห็นช่างกำลังรีขุดจอกันอยู่